และนี่คือ The Most ของผมต่อธนภพครับ แม่ครับ เสียงดนตรีคลาสสิกครับ ผมเป็นคนไม่ฝันครับ น้ำหอมผู้หญิงครับ
And him alone.
สีเทาครับ เผ็ดครับ ชอบกอดครับ ผมว่าถ้ามีโอกาสชวนผมอยากให้ไปคนเดียวครับ การแสดงครับ
ถ้ามึงมีอะไรให้กูช่วยอ่ะมึงบอกกูได้เลยนะเว้ย
ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองครับ ความตัดสินใจไม่ค่อยได้ครับ ตื่นสายครับ
คุณธนภพก็คือ แบบดึกมาก
ความสุขมั้งครับ
แฟนจานมาแล้วจานนี่แล้วนะ
ตาครับ เรื่องตลกครับ เรื่องเศร้าสิฮะ ครับ
มึงโอเคปะเนี่ย
ขอบคุณครับ